อีลิงลิงขี้เสียแบบเลย
ว่าอยู่ทำไมเพลงมันจากไป
ไม่มันท่าอะไรที่จริงมันต้องทำยังไงอ่ะ
ใกล้แล้ว เสือใกล้ได้ขี้กันแล้วเอ้าพะนะ
ฮะ
เพลงไม่ได้ดับ
ที่จริงมันทำยังไง
มันร้องแรปไม่จบแต่ว่าผมแรปไม่ได้ผมก็เลยเอ้า
<laughs>
ย้อนในห้องไว้หล่นไหม
ตำนานแฟนจ๋าแต่ละวันแต่ละเดย์
ใกล้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
ใกล้ได้แล้วบ้า มือเอื้อนเหลืออีกมือเอื้อนมือสุดท้าย ได้ปะ
เมียนท่านเด็กป่วยพอดี
เออ ถ้านาเด็กเขาก็จะไปออนทัวร์ล่ะ
ก็ท่านบอกมันฝ่ามาเลย
บ่แมนมืออื่นยังมาทันมายังเป็นเธออีก
โอ้ยมันดิป่วยยังก็ขาก็เนี่ยแต่เพื่อนป่วย
<laughs>
เขาไปเขาเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวนี้
เชื่อไหมกำลังกำลังนั่งฟังอยู่ดีมา
ตอนนี้ไป อันอันที่อยู่เมืองพลน่ะหายแล้วแต่ว่าไปไปรักษาอันใหม่อีก
ร้านไทยไหมนอกนอกนอก ลาก
มาลาซะเพลงยากซะด้วย
อันนั้นใช้กินไหมนี่
<laughs> เอาก็เรียกถือคนเราแต่เป็นเพื่อนเนี่ยอะไร
เมื่อแรกถ้าที่บ้านนี่ขาจังเลยครับ
<laughs>
ให้ชิมก่อนเลย
ค่ะแม่นเพื่อนเฮ็ดบ่ได้คืออัตชัยก็แล้วกัน บ่แม่นเฮ็ดบ่ได้แนวใดได้แบบว่า ไม่สามารถกลบเกลื่อนความผิดได้นะแม่อันนี้กลบเกลื่อนความผิดได้เฉย
อ๋อไม่ต้องว่าเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียด
เออเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียดเพราะว่าเราเป็นตลกอยู่แล้ว
ว่า ว่าแต่ขี้เกียจเลย
<laughs> อย่าง หมดแล้วนี่ไง ก็กินหมดแล้ว
ของฟรี
ก็ของพี่น่ะกินหมดแล้วนั่น
ยินดีไม่ได้ซื้อ
เออก็กินลงไปอ้วนก็แล้วแต่ไม่เป็นไร อ้วนลงไปเลย
ยังไม่กินข้าวเลยนะกดดัน
เอากระไรกินน้ำเนเปียง
ว่า เปิดมาของพี่มันจะกินผู้เดียว
เออ บางบางพี่กับว่าอะไรกินผู้เดียวเว้ย
<laughs>
ผมเนี่ยว่าถ้ากินผมมากินได้เลย
โว้ยก็สิไม่กิน <laughs> ก็สิไม่กินได้คลิปมานายเถอะ
ถ้าแม่ว่าได้กินผมไปนั่งแล้วมานี่
เออ
นั่งกินแล้ว
โอ้ยย่านคนนั่นตี
ผมไปนั่งกินดีๆแล้วมานี่
ไปนั่งกินดีๆก็ได้
อันนี้ย่านว่าเขากล้องให้
บ่ได้ว่าไปนั่งกินดีๆแม่ก็ไปนั่งท่ายดีๆกัน
เขาเป็นดาราช่องแล้วเขาต้องเฮ็ดตัวให้มันสมกับ
กลางฉาก จะออกฉากไหนก่อนฉากสองบ่กลางฉากสองมีผู้ใดเนี่ยออกกลางฉากสองไม่มีไผเนี่ย
ก็ทุกคนเลย
ก็ออกมาเลยมึงอ่ะ